ลูก สวัสดีบัตร ที่กำลังหมุนด้วยนะฮะ
อันนี้บัตรอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
ชิงช้าสวรรค์
เอาชิงช้าสวรรค์ใช่ไหม
หรือเราควรจะขึ้นไปร้องบนนี้ดี
ดีไหมแม่ มันเป็นมิติใหม่เหมือนกันนะ
เออ
หรือว่าคนดูไปอยู่ในนี้ฮะ
โอ้ น่าจะยัดไม่ไหวเลยเยอะเกิน
น่ารักมากๆใช้การได้ด้วย อยากไปเต้นบนนั้นเหรอแต่ไม่ต้องอยู่ในกรงนะขอเกาะขอบเอา
ขอปี
เมื่อสักครู่นี้คุณพี่แถบนี้โอ้โหลีลาก็เด็ดเหลือเกินนะคะวันนี้อุ่นใจมากๆเพราะว่าได้มีโอกาสมาร่วมงานเนาะเป็นภาคกลางเนาะแล้วก็เป็นวันแรกเลยนะขอบคุณงานดีๆเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะครั้งที่ 42 2567 กลางบุรีตบมือให้งานดีๆเหล่านี้หน่อยได้ไหมคะ งานดีๆทำให้พวกเราได้เจอกันนะคะ ลงได้ไหมลูก นะฮะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับท่านอัครวิทย์นะคะเทพาสิทธิ์นะคะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวภูมิภาคกลางนะคะขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้เปาวลีมาเปิดเวทีเป็นวันแรกคนแรกเลยนะคะ วันนี้ไหนๆปอมาทั้งทีขอร้องเพลงช้าสักเพลงได้ไหมแม่ เนาะ